สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii888 กันอีกแล้วนะคะ ช่อง Kaiii888 วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์ แนวทางตัวเลข ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง Kaiii888 กันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ มีตัวเลข 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงวันที่ 1 กันแล้วนะคะ เรามาชมเลข 2 ตัวบนของสูตรนี้ในงวดก่อนกันก่อนนะคะ จะได้ทราบที่มาที่ไปนะคะว่าตัวเลข 2 ตัวบนของวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ มาจากสูตรนี้ในงวดก่อนนะคะ ในงวดก่อน 2 ตัวบนนะคะ ก็จะเข้า 61 ตรงๆนะคะ ผลรางวัล 3 ตัวบนนะคะออก 761 นะคะ และเลข 2 ตัวบนที่ทางช่องได้จัดทำให้นะคะ เข้า 2 ตัวบนนะคะ 61 เข้าตรงๆนะคะ และต่อมานะคะเราก็มาดูนะคะตัวเลข 2 ตัวบนจากสูตรนี้นะคะของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ 2 ตัวบนประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 มีดังนี้นะคะ 27 35 37 50 51 52 59 61 70 71 79 87 นะคะ ในงวดที่แล้ว 2 ตัวบนจะมีเพียง 9 หางนะคะ แต่ในงวดนี้นะคะ ในสูตรนี้จะตัดได้เหลือเพียงแค่ 12 หางนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ตัวเลขที่ได้เกิดจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้น โดยอาศัยข้อมูลทางสถิติ และแนวทางการเดินของตัวเลขนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล มาคอยลุ้นกันนะคะ สองตัวบนในสูตรนี้นะคะ จะมาหรือว่าจะไม่มานะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ได้รับไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ตัวเลขในสูตรนี้ก็จะมีหลายหางหน่อยนะคะ ตามสูตรนี้ตัดออกมาก็จะได้ 12 หางนะคะ ถ้า 2 ตัวบนในสูตรนี้เดินต่อนะคะ 2 ตัวบนในงวดหน้านะคะ แนวทางก็จะไม่ยากนะคะ เราจะดูตัวเลขจากสูตรเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องดูแนวทางการเดินของตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่าแนวทางการเดินของตัวเลขสำคัญมากๆนะคะ แนวทางการเดินของตัวเลขจะช่วยให้เราจับเลข คัดเลข และตัดตัวเลขให้เหลือน้อยหางได้ด้วยนะคะ ซึ่งแนวทางการเดินของตัวเลขนะคะ ทางช่องก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ในงวดก่อนๆนะคะ ก็ท่านผู้ชมสามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะคะ ก็ขอฝากเลข 2 ตัวบนในสูตรนี้นะคะ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะคะ และทางช่องนะคะ จะมีแนวทางของตัวเลขมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ ทางช่องหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านจะมีโชคกับตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ และในคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไก่ 888 กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมของคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีกับตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ